สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับพบกันเป็นประจำเวลาเดียวเวลาเดิมเลยนะครับผมในเวลาหกโมงเช้าของทุกๆวันนะครับและนะครับผมในวันนี้นะครับเจอกันเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับผมหรือว่า อี พี ที่หนึ่งแปดเจ็ดนั่นเองนะครับถ้าหากท่านใดเพิ่งผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมรบกวนพี่ๆเลยนะครับกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี่ครับ และนะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาตรง ไลน์ แอดด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นเลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมและเบอร์นี้นะครับผมสามารถใช้เพิ่มเพื่อนในไลน์มาก็ได้นะครับจะเป็นไลน์ส่วนตัวของผมเองนะครับผม ถ้าหากท่านใดเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมส่งรูปภาพองค์พระที่พี่ๆสนใจนะครับผมหรือว่าทักข้อความส่งสติกเกอร์กันเข้ามาด้วยนะครับไม่อย่างนั้นผมไม่เห็นข้อความของพี่ๆทุกท่านนะครับ กติกาของทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้ก็เหมือนเดิมนะครับดูให้ชอบใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งรายการนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชารายการนี้นะครับอันนี้จะเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับให้พี่ๆแจ้งว่าสนใจเช่าบูชาหมายเลขที่เจ็ดใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผม ให้แจ้งหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับผมแจ้งแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าพี่ๆแจ้งแบบนี้ผมก็จะทราบเลยนะครับผมว่าสนใจเช่าบูชารายการไหนนะครับ พระใน อี พี นี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆด้วยกันทั้งหมดยี่สิบหกรายการนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้จะเป็นพระพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยครับผมเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่ครับประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับผมสำหรับพระพุทธโสธรหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รับประกันทุกองค์เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่าได้รับไปแล้วแต่ไม่ตรงนะครับผมผมยินดีคืนเงินให้นะครับผมเพราะว่าผมจะส่งให้ตรงทุกองค์เลยนะครับผมเรื่องนี้พี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับด้านล่างต่อโค้ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกนะครับประวัติศาสตร์ตำรวจนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับในรายการที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมมีหลากหลายรายการให้พี่ๆได้เลือกเช่าหาเลือกบูชากันนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมจะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับจะเป็นแหวนลงยานะครับผมนี่นะครับ ลงยาแดงยาขาวแล้วก็ยาน้ำเงินนะครับสภาพแหวนเก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับผม สวยสดงดงามครับแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพในรายการที่สองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคาเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมด้านล่างก็จะมีเอ่อตอก เป็นแกะสลักนะครับผมรูปเอ่อรูปเท้าหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมตรงข้างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อพศสองสี่เจ็ดแปดนะครับผมสวยสดงดงามเลยนะครับด้านข้างก็จะมีแกะสลักรูปสิงห์นะครับ นี่นะครับ ตรงใต้ฝาตรงนี้เปิดได้นะครับพี่ๆในนี้จะมีสิงห์อยู่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำเอ่อให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นสิงห์แกะหลวงพ่อเดิมนะครับผม รายการที่สองนี้แบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสวมให้ดูนะครับผมนิ้วผมจะน้อยนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมลองสวมข้างขวาให้ดูนะครับเพราะว่าผมถนัดขวานะครับเนาะนี่นะครับก็นี่สวมนิ้วกลางให้ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นิ้วผมจะน้อยนิดนึงนะครับพี่ๆนี่ครับผมแต่ก็เกือบพอดีแล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผม ขออนุญาตสักครู่นะครับพอดีว่ามือไปโดนนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผม กรุวัดบางขุนพรหมนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมในรายการที่สามนี่จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หรือว่าพระครูวิริยกิตินั่นเองนะครับผมพศสองห้าหนึ่งสองนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับผมหรือว่านิยมเรียกกันว่าเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับพศสองห้าหนึ่งสองนะครับผม สำหรับรายการที่สามนี้นะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะพร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ มีรอยจานเดิมๆด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดที่ชอบบูชาไปแล้วจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สามนะครับผมนี่นะครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมแล้วก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาตรงไลน์แอดด้านบนนี้ได้เลยนะครับเนาะขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมจะเป็นขออนุญาตนำใบประกาศให้ดูนะครับผมเป็นการ์ดนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดบางขุนพรหมนะครับผมพิมพ์เส้นได้นะครับกรุวัดใหม่อมตรสนะครับผม จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดในงานประกวดเลยนะครับ ผมได้มาพร้อมกับใบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆก็แบ่งปันให้พร้อมกับใบเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะครับผมอยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ถูกใจกันจริงๆนะครับ นี่นะครับผมเจ้าของเดิมแกนะครับผมนำไปใส่ถุงซีลเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าแกไม่อยากเลี่ยมนะครับถ้าเลี่ยมแล้วเวลาแกะออกมากลัวว่าจะองค์พระจะได้รับความเสียหายนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดในงานประกวดนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดบางขุนพรหมนะครับผมพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นกรุวัดใหม่นะครับผมอมตรสนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รายการที่สี่นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมวัดใหม่อมันตรสนะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหก เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับเนาะ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับ อยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ชอบที่ถูกใจกันจริงๆนะครับเนาะ นี่นะครับหากสนใจอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ จะส่งนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับสำหรับรายการที่ห้านี่จะเป็นพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับเป็นพระสมเด็จ วังหน้านะครับผมนี่นะครับ สมเด็จพระพุทธคจารย์โตนะครับผมพรหมรังสีนะครับผมนี่นะครับปลุกเสกนะครับ พระสมเด็จหยกวังหน้านั่นเองนะครับ สำหรับหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนี้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับผมพระสมเด็จวังหน้านะครับผมรายการที่ห้านะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมนี่ครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายละเอียดในส่วนต่างๆคมชัดนะครับผมผมลงกล้องให้ดูทุกมุมเลยนะครับ นี่นะครับผมรายการที่ ห้านะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่หกนี้นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ฐานแซมนะครับผมหมายเลขที่หกนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม หากดูแล้วชอบหากดูแล้วถูกใจนะครับผมให้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับชื่อจะชื่อว่าวัตถุมงคลสี่ทิศเหมือนชื่อช่อง YouTube นี้เลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นรายการที่หกแล้วนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่เจ็ดนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรกนะครับผมเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนั่นเองนะครับ รายการที่เจ็ดนี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมรุ่นแรกนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับถ้าหากท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระตรงตามรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนี่จะเป็นชุดรวมเครื่องรางนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่นะครับผมในนี้ก็จะมีประกอบไปด้วยเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็จะมีรูปภาพเก่านะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เศษจีวรนะครับผมแล้วก็จะมีสายสิญจน์หรือว่าผ้ายันนะครับ สำหรับรายการที่แปดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเป็นชุดรวมเครื่องรางนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ตอนเช่าบูชาก็ได้มาจากเจ้าของเดิมแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นสายสิญจน์นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพศสองห้า หนึ่งหกนะครับผมพศสองห้าหนึ่งหกนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่เก้านี้นะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินในรายการที่เก้านี้นะครับขออนุญาตเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับอันนี้เป็นรายการที่เก้าใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมในรายการที่สิบนี้นะครับผมก็จะเป็น พระกำแพงซุ้มกอนะครับผมกรุวัดพิกุลพิมพ์ใหญ่นะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับผมนี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอนะครับผมกรุวัดพิกุลพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับ หมายเลขที่สิบนี้นะครับผมนี่นะครับขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ หมายเลขที่สิบนี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผม ชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจกันนะครับพระมีหลากหลายรายการให้พี่ๆได้เลือกชมนะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนี้มีมาให้เลือกทั้งหมดยี่สิบหกรายการนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมนี่นะครับพระซุ้มกอนะครับผมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดในงานประกวดนะครับ แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมพระซุ้มกอกรุวัดพิกุลพิมพ์ใหญ่นะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ประเภทพระเบญจภาคีรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดในงานประกวดแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี่จะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมพระหลวงพ่อทวดเป็นหลังหนังสือนะครับเป็นหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมถ้าหากท่านใดถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวีดิโอนี้ทุกรายการเลยนะครับพี่ๆชมไม่ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับสำหรับรายการที่สิบสองนี้จะเป็นนะครับผมเหรียญพระครูรุ่งนะครับผมเหรียญพระครูรุ่งนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะครับผมเหรียญที่สิบสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆปีพศสองห้าสามสามนะครับ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะครับผมหรือว่าพระไพโรจน์วัฒาจารย์นะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับในรายการที่สิบสามนี้จะเป็นพระหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมภาษีเจริญนะครับ รายการที่สิบสามนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ หมายเลขที่สิบสามใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนี้นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผม รายการที่สิบสี่นี้จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเป็นรุ่นที่สองนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชมไม่ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมรุ่นที่สองนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบห้านี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับ รายการที่สิบห้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับปีพศสองสี่หกเก้านะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผม สำหรับรายการที่สิบหกนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมนี่นะครับสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ จะส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันทุกองค์เลยนะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับหลังหนังสือนะครับผมนี่ครับ หมายเลขที่สิบเจ็ดนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมนี่ครับ อันนี้แสงไฟอาจจะสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมเป็นหลังหนังสือนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบแปดนี้นะครับผม นี่นะครับผมนี่ครับอันนี้จะเป็น รูปหล่อนะครับผมพระครูวิบูลย์นะครับผมพระครูวิบูลย์นะครับ หมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรูปหล่อพระครูวิบูลย์นะครับ พร้อมเอ่อเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นปีพศสองห้าศูนย์แปดนะครับน่าจะเป็นปีพศสองห้าศูนย์แปดนะครับ สำหรับรูปหล่อนะครับผมพระครูวิบูลย์นะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมอย่าลืมทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันตรง ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ สิบเก้า แล้วนะครับ สำหรับรายการที่ สิบเก้า นี้นะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมเนี่ยครับหลวงพ่อเดิมนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยสดงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับ จัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปจะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ รายการที่ สิบเก้า นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ ยี่สิบ นี้จะเป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับ พระหลวงปู่ศุขนะครับผมนี่นะครับวัดปากคลองมะขามเท่านั่นเองนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ ตรงด้านบนเลยนะครับผมชื่อ ไลน์ จะชื่อว่าวัตถุมงคลสี่ทิศเลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามรายละเอียดใน พระองค์ใดนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับรายการที่ ยี่สิบ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็นพระนางพญานะครับผมพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมเนี่ยครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสอง จะเป็นพระรอดนะครับผมพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่ ยี่สิบสอง นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หกร้อย บาทเหมือนกันเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะครับ พระรอดนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับกรุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมเนื่องจากแสงไฟสะท้อนนะครับ แต่ตรงด้านหน้านี่พี่ๆได้เห็นชัดๆเลยนะครับผมเห็นครับ สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับพระรอดนะครับผมรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม รายการที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่ครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับนี่นะครับผม ด้านหลังนะครับ สวยมากๆนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับเนาะ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับ อันนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับผม เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะครับ มีหลากหลายรายการให้พี่ๆได้เลือกเช่าหาเลือกบูชากันเลยนะครับ อี พี ก่อนๆก็บางองค์ก็ยังมีอยู่นะครับพี่ๆลองรับชมแล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการรองสุดท้ายแล้วนะครับผมจะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับผมในรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับพระชัยวัฒน์ในรายการที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ครับแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมใส่กรอบนะครับผมเก็บผิวไว้เลยนะครับ หกร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระชัยวัฒน์นะครับผมในรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผมนี่นะครับ องค์เล็กๆนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นี้แล้วนะครับ รายการนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับผมอายุนะครับผม แปดสิบสอง ปีนะครับผมเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมรายการที่ ยี่สิบหก นะครับผมรายการสุดท้ายนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่ครับหรือว่าพระครูวิริยกิตินั่นเองนะครับผมนี่ครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งครับผมนี่ครับสวยเก่าเดิมแน่นอนนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถ้าหากท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาตรงไลน์แอดด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ รบกวนพี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ตรงตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้นะครับ
หากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมชื่อจะเป็นชื่อช่องวัตถุมงคลสี่ทิศเลยนะครับหรือว่าจะเป็นโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ อี พี หน้าฝากพี่ๆกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ